สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนานา วันนี้ครูจะมีเนื้อหาอะไรมาให้พวกเราได้ไปศึกษากัน ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราไปเรียนรู้สระต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูมีเกมทายเสียงสัตว์มาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทายเสียงแรกกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าเสียงของอะไรคะ คำตอบก็คือเสียงของงูนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนคะ เสียงของอะไรนะ ใครรู้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ เสียงของหนูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนคะ เป็นเสียงของอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เสียงของหมูนั่นเองนะคะ นักเรียนเก่งกันมากๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ เสียงที่เด็กๆได้ยินไปสักครู่ ก็คือเสียงของอะไรบ้างนะคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงของงู เสียงของหนู แล้วก็เสียงของหมู นักเรียนคิดว่าเสียงของสัตว์ทั้งสามชนิด ผสมด้วยสระอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ผสมด้วยสระอูนั่นเอง สระอู สระอู สระอูออกเสียงว่าอู สระอูออกเสียงว่าอู สระอูเป็นสระเสียงยาว นักเรียนลองฝึกออกเสียงพร้อมกันนะคะ อู อู ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอู สระอูนะคะ ลากเป็นวงกลม ลากลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วลากขึ้นข้างบน ตามหมายเลขหนึ่ง สอง สามเลยนะคะ นักเรียนลองเขียนสระอูกลางอากาศสิคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันต่อนะคะ ตำแหน่งของสระอูนะคะ สระอูจะวางอยู่ด้านล่างของพยัญชนะต้น ถ้าพยัญชนะต้นมีสองตัว จะวางอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง อย่างตัวอย่างนะคะ อ อู อู หอ มอ อู หมู เห็นไหมคะ ลองดูนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกผสมคำสระอูกันนะคะ เด็กๆ คะ รูปที่นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปเด็ก รูปเด็กแทนพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย ดอเด็ก เก่งมากเลยค่ะ
ดอเด็กผสมกับสระอู อ่านว่า ดอ อู ดู อ่านอีกครั้งนะคะ ดอ อู ดู มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ รูปอะไรเอ่ยคะนักเรียน มีงวงด้วย ถูกต้องค่ะ รูปช้างนั่นเอง ช้างแทนพยัญชนะชอช้าง ออกเสียงว่าชอ ชอช้างผสมกับสระอู อ่านว่า ชอ อู ชู ชอ อู ชู ชูมือนั่นเองนะคะนักเรียน
คำต่อไปนะคะ คำที่เด็กๆเห็นเป็นตัวพยัญชนะอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ถอถุง ถอถุง อ่านว่าถอ ถอถุงเมื่อผสมกับสระอู จะอ่านว่า ถอ อู ถู ถอ อู ถู ถูพื้นนั่นเองนะคะนักเรียน มาดูพยัญชนะตัวต่อไปกันเลยค่ะ เป็นตัวอะไรเอ่ยคะ ใช่แล้วค่ะ หอหีบนั่นเอง หอหีบ อ่านออกเสียงว่า หอ หอหีบ อ่านออกเสียงว่า หอ หอหีบประสมกับสระอู อ่านว่า หอ อู หู หอ อู หู หูที่เป็นอวัยวะในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ หูเรามีกี่ข้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ มนุษย์เราต้องมีหูทั้งสองข้างนะคะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านผสมคำสระอูกันนะคะ ด้วยเริ่มจากพยัญชนะต้น ตามด้วยสระ แล้วรวมกันเป็นคำ ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ เริ่มคำแรกเลยนะคะ จอ อู จู ดอ อู ดู ตอ อู ตู บอ อู บู ปอ อู ปู อ อู อู บรรทัดที่สองนะคะ ผอ อู ผู ฝอ อู ฝู ถอ อู ถู ขอ อู ขู สอ อู สู ชอ อู ฉู ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ งอ อู งู ยอ อู ยู นอ อู นู รอ อู รู วอ อู วู มอ อู มู
พอ อู พู คอ อู คู ฟอ อู ฟู ทอ อู ทู ซอ อู ซู ชอ อู ชู
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาอ่านที่มีสองพยางค์บ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มบรรทัดแรกกันเลยนะคะ รอ อู รู ปอ อู ปู รู ปู รอ อู รู งอ อู งู รู งู ถอ อู ถู หอ อู หู ถู หู บรรทัดที่สองนะคะ ดอ อู ดู ปอ อู ปู ดู ปู ดอ อู ดู งอ อู งู ดู งู ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ ถอ อู ถู ขอ อา ขา ถู ขา คอ อู คู นอ อา นา คู นา ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชู มือ ค่ะ ต่อไปเราจะมาอ่านคำสระอูที่เป็นประโยคกันบ้างนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ รอ อู รู รอ อู รู ปอ อู ปู มอ อี มี งอ อู งู รู ปู มี งู ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ ถอ อู ถู ตอ อา ตา ถอ อู ถู หอ อู หู ตา ถู หู ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ ดอ อู ดู งอ อู งู ดอ อู ดู รอ อู รู ปอ อู ปู งู ดู รู ปู ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ ชอ อู ชู อ อา อา ชอ อู ชู มอ อือ มือ อา ชู มือ นักเรียนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านคำสระอูที่เป็นประโยคไปแล้ว นักเรียนอ่านได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย การอ่านคำนะคะ ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะอ่านคล่องนะคะ พยายามต่อไปค่ะ นักเรียนคะ เรามาเล่นเกมทบทวนความรู้สระอูกันดีกว่าค่ะ ครูจะมีรูปภาพให้นะคะ แล้วก็จะมีข้อความให้ ให้หนูเติมพยัญชนะหรือว่าสระลงไปในข้อความให้ตรงกับรูปภาพ อยากเล่นไหมเอ่ย งั้นไปกันเลยค่ะ มาดูรูปที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ พยัญชนะอะไรหายไป สระอะไรหายไปเอ่ย ใครตอบได้มั้งคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ถูหูนั่นเองค่ะ สระที่หายไปก็คือสระอู พยัญชนะที่หายไปก็คือหอหีบ รวมกันเป็นถออูถู หออูหู ถู หู ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ พยัญชนะอะไรหายไป สระอะไรหายไปเอ่ย ใครตอบได้มั้งคะ คำตอบก็คือ ชูมือนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ชูมือ สระที่หายไปก็คือสระอู พยัญชนะที่หายไปก็คือมอม้า อ่านว่า ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชู มือ เรามาดูรูปภาพต่อไปกันเลยนะคะ เอ๊ะ เป็นรูปอะไรนะ แล้วพยัญชนะที่หายไปคือตัวอะไร สระที่หายไปคือสระอะไรนะ นักเรียนลองนึกดูสิคะ ลองทายกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกัน ไปเลย คำตอบก็คือ ดู ปู ดู ปู พยัญชนะที่หายไปก็คือดอเด็ก สระที่หายไปก็คือสระอู อ่านว่า ดอ อู ดู ปอ อู ปู ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนคะ รูปที่นักเรียนเห็นคือรูปอะไรเอ่ย แล้วพยัญชนะที่หายไป สระที่หายไป ลองคิดสิคะ ว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ถูขานั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน พยัญชนะที่หายไปก็คือ ถอถุง สระที่หายไปก็คือ สระอา อ่านว่า ถอ อู ถู ขอ อา ขา ถู ขา จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสระอู นักเรียนได้รู้จักสระอูกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ ศึกษาใบความรู้เพิ่มเติม และทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ฝึกอ่านทุกวันจะทำให้เราอ่านคล่องขึ้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย